สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัว Extend หรือว่าตัวแอปเสริม ที่จะช่วยให้เราโพสต์ ข้อความข่าวสาร บทความ หรือรูปภาพคำคม ลงในแฟนเพจให้เราอัตโนมัตินะครับ เจ้าตัวแอปนี้หรือว่าเว็บไซต์นี้จะมีชื่อว่า hootsuite นะครับ จะเป็นตัวนกฮูก เว็บ hootsuite หรือว่าตัวนกฮูกตัวนี้นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ เวลาที่เรามีแฟนเพจ แล้วเราต้องการที่จะให้มันช่วยเราโพสต์ข่าวสารที่เวลาเราไปดึงมาจากเว็บอื่นๆนะครับ พวกข่าวสารบทความ รูปภาพคำคม ตามที่เราตั้งไว้นะครับ มันจะโพสต์ให้เราอัตโนมัติ ก่อนอื่นเลยก็เข้ามาที่เว็บ hootsuite.com ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้น ก็กด sign in with Facebook นะครับ ทีนี้มันจะขอ permission เราก็ตอบตกลงไปนะครับ โอเค หลังจากนั้นมันจะถามว่าเราจะ add social media ตัวไหนบ้างนะครับ ก็ให้เราเลือกแฟนเพจของเราที่เราต้องการนะครับ ที่หน้านี้มันจะให้เราใส่ password อีกครั้งหนึ่ง เราก็กรอก password ลงไปนะครับหลังที่กรอก password ก็ดำเนินการต่อ มันก็จะขึ้นรายชื่อโปรไฟล์หรือว่าแฟนเพจที่เรามีอยู่นะครับ ในที่นี้ก็ไม่ต้องการให้โพสต์ที่โปรไฟล์ ต้องการให้โพสต์ที่แฟนเพจอย่างเดียวก็ เลือกตัวนี้นะครับผมต้องการตัวแฟนเพจนี้ก็เลือกที่ตัวนี้ ถ้าติ๊กถูกนี่คือแปลว่าเอาแล้วนะครับ แปลว่าเลือกตัวนี้ โอเค เรียบร้อยก็กด add ต่อนะครับ เดี๋ยวมันจะให้ยืนยันเราก็กด continue หลังจากนั้นก็ done adding social network ตัวนี้จะเป็น tutorial นะครับว่า ตัว Hootsuite นี้ทำอะไรได้บ้าง อันนี้ก็กดปิดไว้ได้เลยครับ โอเค หน้านี้จะเป็นหน้าแดชบอร์ดนะครับ จะมาอธิบายหน้าต่างนี้กันที่มุมขวา เอ้ยไม่ใช่ที่มุมซ้ายบนนะครับ ตรงนี้จะเป็นโซเชียลหรือว่าตัวแฟนเพจ ที่เราต้องการจะโพสต์นะครับ ถ้ามันขึ้นแถบสีฟ้าแปลว่าเลือก ถ้ามันไม่ขึ้นแถบสีฟ้าแปลว่าไม่ได้เลือกนะครับ ในที่นี้ผมก็ขอเลือก และ ผมใช้ Facebook Fanpage ตัวนี้เป็นหลักอย่างเดียว ก็ขอปักหมุด โดยการกดที่รูปพินตัวนี้นะครับ กดลงทีนึงเพื่อให้มันปักลงไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นการปักหมุดว่าเราจะใช้ตัวแฟนเพจตัวนี้ตลอดนะครับ ถัดมาที่กล่องด้านข้างตัวนี้จะเป็นการใส่ข้อความนะครับ เราจะใส่ข้อความลงไปที่ช่องนี้จะเป็นข้อความอะไรก็ได้นะครับ ที่เราต้องการโพสต์ลงแฟนเพจ หลังจากนั้นก็ที่ตัวคลิปตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่รูปภาพนะครับ เราจะกดอัปโหลดตรงนี้หรือว่าจะลากรูปภาพมาใส่ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเราต้องการตั้งเวลา ถ้าเราต้องการตั้งเวลาก็มากดที่รูปปฏิทิน ตรงนี้จะมี 2 คำสั่งนะครับจากที่เห็น ตัวแท็บด้านบนตรงนี้ จะเป็นการตั้งเวลาแบบอัตโนมัติ ซึ่งสถานะตอนนี้เป็น off อยู่ ให้เราคลิกทีหนึ่งมันก็จะกลายเป็น on แล้วมันก็จะนำข้อความตรงนี้พิมพ์ผิด มันก็จะนำข้อความหรือรูปภาพที่เราตั้งค่าไว้ตรงนี้นะครับ ไปโพสต์ลงแฟนเพจให้อัตโนมัติ ตามเวลาที่มันกำหนดเอง เป็นการ auto schedule โดยตัวโปรแกรมเองนะครับ แต่ทีนี้เราอยากจะกำหนดว่าให้มันตั้งเวลาในขอบข่ายที่เราเลือกไว้เท่านั้น เราก็ต้องมาตั้งค่าให้มันบอกมันก่อนว่าเราต้องการโพสต์วันไหนบ้าง วันละกี่โพสต์ และช่วงเวลาไหนนะครับ วิธีการตั้งค่านั้น ให้เรามาคลิกที่รูปเฟืองตรงนี้นะครับ คลิกที่รูปเฟือง แล้วก็เลือกบรรทัดล่างสุด Auto Schedule ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นมันจะ ขึ้นมาบอกเราว่า จะให้โพสต์วันละกี่ข้อความ ตั้งแต่ กี่โมงถึงกี่โมง และโพสต์วันไหนบ้างนะครับ และจำนวนข้อความต่อวันก็ตามนี้นะครับ มีตั้งแต่ วันละ1ข้อความ ถึงวันละ10ข้อความนะครับ แล้วก็โพสต์ช่วงตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น8โมงเช้าถึง1ทุ่มนะครับ และโพสต์วันไหนบ้าง ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มสีเขียวนี่คือเลือกนะครับ ถ้าสีขาวแปลว่าไม่เลือก ตอนนี้ก็จะเป็นว่าโพสต์วันจันทร์ถึงวันเสาร์ วันอาทิตย์ไม่ได้โพสต์นะครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วก็กดเซฟ เมื่อขึ้นสีเขียวๆตรงนี้ ก็กดปิดได้เลยครับ หลังจากนั้น พอเราจะต้องการที่จะไปโพสต์ข่าวไป schedule ข่าว เพื่อที่จะโพสต์ลงในแฟนเพจ นะครับ เราต้องการติดตั้ง Extend เสริมก่อน ในที่นี้ผมใช้ตัว Google Chrome นะครับ หลังจากนั้นในการติด Extend นั้น ก็มาที่ ตัวแท็บ เครื่องมือนะครับ มา Setting มาที่ Extend ตอนนี้จะให้ดูว่าผมยังไม่มีตัว Extend ที่เป็นของ hootsuite นะครับ หรือว่าตรงมุมขวาบนตรงนี้ยังไม่มีรูปนกฮูกขึ้นมานะครับ วิธีการติดตั้ง Extend นั้น ก็อยู่ที่แท็บ hootsuite เอาเมาส์ไปชี้ที่รูปประแจ แค่ชี้ไว้นะครับ ยังไม่ต้องคลิก ชี้ไว้ที่รูปประแจ เสร็จแล้วก็ลากเมาส์มาชี้ที่คำว่า install extend ตัวนี้นะครับ ก็คลิก install มันก็จะเข้ามาที่ Store ของ Google ให้นะครับ เราก็กด Add to Chrome แล้วก็ Add Extend หลังจากที่ตัวนกคู่ขึ้นตรงนี้แล้วก็แปลว่าเราได้ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปที่ข่าว เว็บไซต์ข่าวที่เราต้องการนะครับ ทีนี้ขอยกตัวอย่างขึ้นมาสักเว็บหนึ่งเป็นข่าววาไรตี้แล้วกันนะครับ หมวดวาไรตี้ ต่อมาก็เลือกข่าวนะครับ โอเค สมมุติว่าผมต้องการโพสต์ข่าวนี้ลงในแฟนเพจของผม ผมก็เพียงแค่มาคลิกที่ตัวนกฮูกตัวนี้ หลังจากนั้นรอมาโหลด pop-up ขึ้นมา ตัวหน้าตานี้จะเป็นหน้าตาตัว tutorial นะครับ ก็กดปิดไปได้ก่อน หลังจากที่มันโหลดข้อความและรูปภาพเสร็จแล้ว จะมี 3 ปุ่มตรงนี้ให้เลือกนะครับ ปุ่มแรกปุ่มนี้ปุ่ม Auto Schedule คือมันจะนำเว็บไซต์นี้ โพสต์นี้ข้อความนี้ ไปตั้งเวลาตามที่เรากำหนดไว้เมื่อกี้ให้อัตโนมัติ ต่อมาปุ่มนี้ มันจะเป็นการให้เราตั้งเอง เลือกวันเวลาเองนะครับ ตอนนี้ตั้งวันเวลาเสร็จก็กด Schedule นะครับ ส่วนปุ่มสุดท้ายปุ่มนี้จะเป็นการที่เราจะโพสต์ลงแฟนเพจไปเลย ในที่นี้ผมขอเป็นให้มันออโต้ไว้นะครับ พอกดเสร็จก็รอมันปิดจอไปเองนะครับ ทีนี้มันก็จะทำการตั้งเวลาตัวโพสต์เนี้ยตัวเว็บไซต์เนี้ยโพสต์ไว้ให้เราอัตโนมัติแล้ว เราก็แค่รอเวลาที่มันกำหนด มันก็จะโพสต์ลงแฟนเพจให้เราเอง แต่ทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่ามันมีโพสต์อะไรที่มันตั้งเวลาไว้แล้วบ้างนะครับ ก็กลับมาที่แท็บ hootsuite ตัวนี้กลับมาที่เว็บแล้วก็ไปที่รูปเครื่องบินตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปเครื่องบิน มันก็จะมี report ออกมาว่า มีโพสต์ไหนแฟนเพจไหนอยู่บ้าง ที่มาทำการตั้งเวลาเอาไว้นะครับ อย่างตัวนี้ที่เรากดตั้งไปเมื่อกี้นะครับ ที่มันบอกมาก็คือมันจะโพสต์ให้วันนี้ ตอนบ่าย 30 นาทีนะครับ และถ้าเราอยากจะรู้ว่าสิ่งที่มันโพสต์นั้นคืออะไร ให้เราไปคลิกที่รูปดินสอ มันก็จะรายงานออกมาให้เราดูว่า มันจะโพสต์อะไรให้เรานะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนแปลงวันเวลา ให้เรามาคลิกที่รูปปฏิทินที่เป็น วันเวลาตรงนี้นะครับ หลังจากนั้น ก็เลือกวันเวลาที่เราต้องการ นะครับ สามารถเปลี่ยนแปลงวันเวลาได้ตามที่เราต้องการ เมื่อเราตั้งวันเวลาใหม่เสร็จแล้วก็ให้กดเซฟ มันก็จะทำการเปลี่ยนแปลงวันเวลาให้เรานะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการโพสต์รูปคำคมนะครับ สมมุติว่าเราอยากมีคำคมอยู่ใน ตัวแฟนเพจของเรานะครับ แต่เราไม่มีรูปภาพเลย เราจะทำยังไงดีนะครับ เราก็ไปที่ Google Search คำว่าคำคม นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่รูปภาพนะครับ เลือกคำคมที่เราต้องการ จากนั้นกด View Image นะครับ ต้องกด View Image ก่อนนะครับ หลังจากที่มันขึ้นเป็นแท็บหน้าต่างใหม่ตรงนี้แล้ว เราถึงจะกดนกฮูกตรงนี้ได้นะครับ พอกดนกฮูกเสร็จรอมันโหลด ต้องรอให้มันโหลดรูปภาพขึ้นมาก่อนนะครับ ถึงจะกด Auto Schedule ได้ แต่ว่ามันจะมีในบางกรณี ที่ตัว Google ไปดึงมาจากเว็บไซต์ปิด เว็บไซต์ที่เขาไม่ได้ปล่อยให้ใช้ภาพอัตโนมัติ ตัว Hootsuite มันจะดึงรูปภาพมาไม่ได้ ถ้าตรงเนี้ยมันไม่ขึ้นรูปภาพมานะครับ แปลว่าเว็บไซต์นั้นมันเป็นเว็บไซต์ที่ไม่ปล่อยรูปภาพมาให้เรา เราก็จะใช้รูปภาพนั้นไม่ได้ นะครับ แต่ถ้าเป็นในตัวอย่างตัวนี้ก็คือรูปภาพมันขึ้นมาอย่างนี้ ก็แปลว่าเรียบร้อยแล้วก็กด Auto Schedule ตรงนี้ได้ เพียงเท่านี้รูปภาพนี้ ก็จะถูกโพสต์ลงในแฟนเพจของเราให้อัตโนมัติ การทำแบบนี้จะไม่ผิดนะครับ เพราะว่าเป็นการไปดึงภาพของเขามา ไม่ได้เป็นการเซฟและไปโพสต์ใหม่ เหมือนกับตัวข่าวเมื่อกี้ที่เราเป็นเพียงแค่การไป ดึงลิงก์มานะครับ เวลาที่เขาอ่านเขาต้องกลับมาอ่านที่เว็บไม่ได้อ่านที่ตัวเพจเราตัวนี้จะไม่ผิดลิขสิทธิ์ นะครับ โอเค ทีนี้พอเราไปโพสต์ใหม่แล้วแต่จะเห็นว่ามันจะมีอยู่แค่ schedule เดียวเอง นะครับ เราต้องทำการ refresh ก่อนนะครับ ก็คือกด รูปลูกศรตรงนี้ เพื่อทำการ refresh ให้มันดึงข้อมูลที่เราตั้งเวลา ที่เรากำหนดเวลา ออกมาใหม่อีกครั้งหนึ่งก่อน เพราะว่าตัวหน้าเว็บตัวนี้มันไม่ได้เป็นการมันไม่เป็น real time refresh มันเป็นการ refresh ด้วยมือนะครับ ก็กดลูกศรตรงนี้ มันก็จะดึงข้อมูลใหม่ขึ้นมา เพียงเท่านี้เราก็จะได้การตั้งเวลาอัตโนมัติในการโพสต์ รูปภาพ คำคมข่าวสารลงในแฟนเพจของเราแล้วครับ ขอบคุณครับ